สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ สถิติสูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด 16 งวดติดนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก 605 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็งวดล่าสุดที่คำนวณได้เลข 9 นะครับก็ออก 395 เป็นงวดที่ 16 นะครับก็ถือว่าเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวที่เข้าเยอะที่สุดนะครับนี่นะครับ 16 งวดแล้วเนี่ยก็ยังไม่หลุดนะปกตินี่สัก 15 งวดนี่ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ เอาก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนที่มันเข้าเราก็คำนวณต่อนะครับแต่ถ้าสูตรไหนหลุดไปเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 5ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับหลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งนะครับ เลข3นะบวกกัน3ครั้งก็ได้9แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่1 5ครั้ง0บวกกัน5ครั้งก็ได้0นะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข3บวก10หน้าครั้งที่2ก็เลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0สูตรนี้จะบวก4คงที่นะครับ บวก4บวก4คงที่9ในบวก3ได้12 12ในบวก3ได้15 15นะครับ มาบวกอีก4 15บวก4ได้19นะครับ19ผมนับอีกทีนะครับ9 3เนี่ย12 12บวก3 15 15บวก4ได้19นะครับ ได้เลขเดิมนะครับได้เลขเดิมคือเลข9นะครับ ดังนั้นวิ่งบนตัวเดียวในงวดใหม่ในงวดวันที่1มีนาคมนะครับ สูตรเก่าสูตรนี้ได้เลข9นะครับ16งวดติดนะครับ จะเป็นงวดที่17หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับ เลข9ตัวเดิม แต่ก็ต้องเตือนท่านผู้ชมมาไว้นะครับ สูตรมันเดินมาหลายงวดมากแล้วมีโอกาสหลุดสูงนะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับแต่ถ้ามันไปตรงสูตรเด่น สูตร10หน่วยบนหรือสูตรวิ่งบนที่ มันเข้าระยะสั้นนะมันก็อาจจะเข้าต่อเป็นงวดที่17ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูในชุดสรุปนะครับว่างวดใหม่เลข9ตัวนี้มันจะติดอยู่ในหลักไหนระหว่างหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับ ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันในวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ว่าสูตรนี้มันจะเข้าต่อหรือว่ามันจะหลุดนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้หลังจากคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ไปธุระตั้งแต่เช้านะเพิ่งจะกลับเข้ามาก็เมื่อช่วงบ่าย3 โมงเย็นนะครับ นี่ก็4 โมงเย็นแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ